ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ หน้าทางเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวนะครับ เราจะไปตามหาน้ำตก
น้ำตกที่ว่านี้ก็คือน้ำตกผาดอกเสี้ยว หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกรักจัง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์โดยจุดสตาร์ทจะอยู่ติดกับถนนหมายเลข 1009 จอมทองดอยอินทนนท์ถ้าใครขับผ่านมาก็จะเห็นเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับจะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับเป็นคนนำเดินค่านำเดินไม่เกิน 10 คนก็จะอยู่ที่ 220 บาท ถ้าเลือกไปถึงหมู่บ้านเลยนะครับผมก็ใช้เวลาในการเดินเต็มเส้นทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็
ครับ
จ้างรถกระบะนะครับของชาวบ้านพากลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่นี่ที่นี่มีให้เลือกครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้มีไซส์แบบไปทำข้าวหลามไหมครับ ไม่มีอันนั้นถือไม่ได้นะ
โดยเส้นทางเดินน้ำตกผาดอกเสี้ยวระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งวันนี้เราได้น้องแก้วมาเป็นไกด์ท้องถิ่น เดินนำทางและอธิบายข้อมูลตามจุดต่างๆให้เราฟัง
น้องแก้วนี่เดินทุกวันไหมครับ
ได้ทุกวันค่ะ
วันละกี่กิโลครับ
ก็3 กิโลเนาะ3 กิโลนี่ถึงหมู่บ้านเลยนะคะ
หมู่บ้านมีอะไรเด่นครับ
หมู่บ้านก็จะเป็นกาแฟนะคะ ก็สูตรทอผ้า ก็จะที่นี่ก็จะทอมือนะคะ
ทอมือ น้ำตกนี้ผมเคยดูในคลิปเขามาถ่ายภาพยนตร์ไปเมื่อหลายปีนานแล้ว
ใช่ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องรักจัง
เขาก็เลยเรียกติดปากว่า
ใช่
น้ำตกรักจัง
ใช่ใช่
เส้นทางตอนนี้นะครับก็เป็นลากไม้ มีลื่นเล็กน้อย
ค่อนข้างไกลแล้วนะคะ
เด็กก็ยังถ่ายวอล์กไปเรื่อยๆ ถ่ายวอล์กถ่ายลิง
นี่อะไรเอ่ย
นี่จุดแรกครับ คุณน้องแก้วเขามาแวะแล้ว
อันนี้จุดที่หนึ่งค่ะนี่ก็จะเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นเหมือน ไอ้ไร่หมุนเวียนที่ปลูกข้าวโพดแบบนี้เนาะ
ก็คือเป็นไร่เลื่อนลอยใช่ไหมที่เขาถางป่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เลยตั้งแต่รัชกาลที่9มาก็เลยไม่ให้ตัดไม้ทางลายป่าแบบนี้เนาะก็เลยให้ปลูกต้นสนแทนที่เราตัดไม้นี้ไปนี่เนาะ
ให้ปลูกต้นสนแทน
เมื่อก่อน ก็จะปลูกฟิล์มกินฟิล์มแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็เลยรัชกาลที่9มาก็เลยไม่ให้กินแล้ว ก็เลยให้ปลูกไอ้กาแฟอะโวคาโดแทนแบบนี้เนาะค่ะ ก็เลยตั้งเป็นโครงการหลวงให้ชาวบ้านปลูกผลไม้ผักอย่างนี้เนาะให้โซนทางโครงการหลวงแบบนี้ค่ะ
ปลูกพืชเศรษฐกิจนะอะโวคาโดนี่ส่งไปขายนี่คนนี้เลยครับคนนี้กินอะโวคาโดเยอะมากชอบสุดๆมายังมากันยัง ตามมาเร็วตามมาเร็ว เดินตามรากไม้มานะครับก็จะดีหน่อย ลื่นลื่นเหรอลื่นเหรอ เอาไม้ปักไปลูกลื่นลื่นเอาไม้ปักไปก่อนชะนีมือขาว นี่ตัวนี้ก่อนเลย
ก็จะมีฐานสีดำแล้วก็สีขาวนะคะใช่ไหม
นี่
หนึ่งครอบครัวก็จะมี4-5 ตัวอย่างนี้นะคะ
มีพ่อแม่แล้วก็ลูก
ใช่ค่ะจะไม่ทำอะไรให้ ถ้ามันเห็นเราพูดมันก็จะเดิน
เดินหนีไป แสดงว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นบันไดเอาบันไดปูนซะด้วย แต่ชันอยู่ชันอยู่ชันอยู่ครับ ไหวไหมไหวไหม
ตอนนี้หนูเป็นห่วงกล้องอยู่ว่ามันจะถ่ายคลิปยังไงดี
อันนี้มันใช่ไผ่ที่ทำข้าวหลามไหมฮะไม่ใช่ อันนี้ไปสร้างบ้านเรือน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นไอ้พวกรกบัวแบบนี้นะคะ
รถด่วนหนอนที่เอาไปคั่วกินได้อ๋อเดินกันต่อไปเดินกันต่อไปครับ เรื่อยๆที่นี่นะครับปลูกพืชนะครับ จะต้องมีตามไฟด้วยหลอดไฟ เหมือนกับเป็นการหลอกเขามั้งฮะให้เป็นกลางวันตลอดเขาจะได้แบบว่าโตเร็วยืดหาแสง อันนี้ดอกไม้นี่คือไปส่งที่ไหนอะครับ
ส่งโครงการหลวงค่ะ
โครงการหลวงหมดเลย ตรงนี้เละเลยนะเละเลยนะระวังนะระวังระวังลื่นนะ ไหวไหมเนี่ยคุณเนี่ย
จิ๊บจิ๊บ
เหรอ เคยหนักกว่านี้
ใช่แล้ว
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ก้มหัวหน่อย หงายท้องอ่ะ แตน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 เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะแตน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  โอ้โห น้ำเยอะมาก ห้ามลงเล่นน้ำ โอ้แรงมากครับน้ำ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ทางเดินที่นี่ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมากนะครับทำเป็นบันไดไม้ลดหลั่นเป็นชั้นๆไปลัดเลาะขนานไปกับลำธารน้ำตก
โอ้ด้านล่างนี่ก็ กระเด็นลงมาเลย ดูสิโอ้ โอ้มุมนี้นะครับมีมุมจุดถ่ายรูปซะด้วย มาเร็วมาเร็ว
น้ำตกสดชื่น
อันนี้น้องแก้วครับอีกไกลไหมฮะกว่าจะถึงสะพานตรงที่เป็นสะพานไม้ไผ่
ไกลอยู่ค่ะ
ไกลอยู่เนาะโอเคอันนี้เราเดินมาได้กี่กิโลแล้วฮะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
อะไรนะคะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยตอนนี้ครับลูก
ทริปนี้ไอคอนประทับใจและตื่นเต้นกับธรรมชาติมาก ถ่ายคลิปไม่หยุดเลย ดีใจนะครับที่เห็นลูกสาวสนุก และได้มาสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไปครับทางเดินนี้ตรงนี้ มีลุยน้ำเล็กน้อย ลุยไหมอ่ะสรุปไม่ลุยเลย ได้ค่ะ ลองดูเอาไม้ปักไว้ไม้ปักไว้ ไม้ปักไว้ เอ้ยไปได้เอ้ย อ้าวทางนี้มีขึ้นเล็กน้อยนะครับผม แต่ระหว่างทางก็มี เป็นราวเกาะตลอดเลยถือว่า อำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวได้ดี เราจะถ่ายทางและบรรยายไปเรื่อยๆนะครับผม จะได้ให้เห็นทั้งหมดว่าเฮ้ยการเดินทางเส้นทางเนี้ยมันเป็นยังไง นะครับ จริงๆมาได้ง่ายนะครับไม่ได้ลำบากขนาดว่า ต้องเป็นสายลุยเดินป่าอะไรมากเพราะว่า มีทางอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นบันไดไม้ ราวไม้ไผ่เอาไว้เกาะ นะ
บ๊ายบายกล้องนะ
ไปต่อ เอาบ๊ายบาย
ตรงนี้ระวังลื่นด้วยนะคะ
ตรงนี้ระวังลื่นนะทางมันแหว่งสไลด์ไปตกน้ำตกเลยนะคะ เส้นทางนี้เขียนว่าระวังลื่นแสดงว่าต้องเป็นลงทางลงชันนั่นไง คุณแม่อยู่ไหนอะ โอ้ ไหวไหมไหวไหม สบายนะ กล้วยป่านะครับทำไมลูกมัน
ก็ลูกจะไม่ใหญ่ เพราะว่าข้างในก็จะมีแต่เม็ดเรากินไม่ได้
และอะไรกินเนี่ยลิงพวกสัตว์
ลิงพวกลิงพวกนกแล้วก็ชะนีก็จะมากิน
อ๋อพวกสัตว์ป่าก็มากินเรากินไม่ได้
แต่เราก็กินที่เป็นหัวปลีหัวปลีนี้กินได้
อ๋อกินได้เฉพาะหัวปลี
ค่ะ
นี่ครับต่อไปจะเป็นทางลงปิดเลย นะ อะไรครับคุณลูกคุณลูก
ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยแมงมุมแล้ว
ฮะ
ค่ะ
แสดงว่าไหวจริง
เดียว
บาท ไหวไหมคะเต้นโชว์กล้องด้วย
ไปด้วย
<laughs> โอเค เราก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับอยากให้ทุกคนอยู่กับเรานะครับมีคำถามสงสัยคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็มาถึงกลางคลิปขนาดนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรากันด้วยนะ
ให้ช่องไอคอนโชว์ไทม์ด้วย
โอ้ ถึงแล้วครับนี่จุดไฮไลท์ของเรา เป็นสะพานไม้ แล้วก็จะมองเห็นวิวน้ำตก สายน้ำจะกระเด็นมากระแทกหน้าเราเปี้ยงเปี้ยง สะพานนะครับไม้ไผ่ในตำนานที่มีมาสร้างภาพยนตร์เรื่อง รักจังรักจัง ไอ้หนูมาแล้วลูก มาเร็วสิ โอ้ย background ด้านหลังเป็นน้ำตกที่พุ่งลงมา แรงมาก
น้ำตกผาดอกเสี้ยวอลังการสมคำล่ำลือครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อหน้าตรงนั้น บรรยายออกมาเป็นคำพูดทั้งหมดไม่ได้จริงๆ สะพานไม้ไผ่ที่ทอดข้ามลำธารทำให้เรามองเห็นวิวทิวทัศน์ของน้ำตกที่สูงราวๆ 20 เมตรได้อย่างชัดเจน แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจีของพันไม้นานาชนิด แน่นอนครับ และนี่คือจุดถ่ายรูปที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลย
และข้างหลังของเรานี่ก็คือน้ำตกผาดอกเสี้ยว ซึ่งเรายืนอยู่บนนี่สะพานไม้ไผ่นะครับผม อย่าขยมเดี๋ยวลูกเอ้ย <laughs> นี่เป็นไงโอ้ วิวสวยมาก สุดยอดไปเลย เรียบร้อยสำหรับน้ำตกผาดอกเสี้ยวนะอลังการและสวยงามมากน้ำแรงกระเด็นใส่เรา โอ้อย่างถาถมสมคำล่ำลือ น้ำตกรักจังไปรักกันหน่อยเดรักกันหน่อยเดรักจังอ่ะ
เราเดินขนานไปกับลำธารน้ำตกที่ไหลแรงและน้ำเยอะมาก โดยจุดหมายต่อไปก็คือนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวง
อันนี้นะครับรากไทรนะครับเป็นกลไกที่ยึดป่ายึดหินไว้โดยต้นไม้ธรรมชาตินี่โหระยงระยางเลยเป็นไงอ่ะ
เชือกมัดไว้
นะ ไม่งั้นเดี๋ยวหินก้อนนี้ร่วงเลยทำไง โอ้โหดู และข้างล่างของเราก็คือ นาขั้นบันได ไหน นาตอนนี้ก็เพิ่งจะปักดำไปนะครับยังไม่ได้ต้นใหญ่เท่าที่ควรนะแต่ก็ยังเห็นเป็นขั้นๆอยู่เลี้ยวๆอยู่สวยงาม ต้นเสี้ยวถึงมีฤดูของเขาไหมครับหมายถึงว่าเขาจะออกมา
มีค่ะ
เป็นช่วงเดือนไหนฮะ
ดอกก็จะออกเรื่องกุมภามีนานะคะ
สี
ขาวอมชมพู
สีขาวอมชมพูเฮ้ยสวย
แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นขาวอมม่วงเลย
อ๋อขาวม่วง ว้าว แล้วมันเยอะไหมครับนี่คือขาวชมพูทั้งแผงเลย นี่ดูรูปไปก่อนแต่รูปก็เก่าเหลือเกินเรามองไม่ชัด นี่สมมุติจินตนาการแล้วกันนะครับทุกคนถ้ามาเที่ยวช่วงเดือนกุมภา เราอาจจะได้เห็นดอกไม้สีขาวอมชมพูขาวอมม่วง นะบานเต็มผานี่เลย เราเลยได้ชื่อ
เลยได้ชื่อว่าน้ำตกผาดอกเสี้ยว
ผาดอกเซล
ใช่ถูกต้องนี่เป็นชื่อที่มานี่เป็นที่มาของ น้ำตกชื่อนี้ จิ้มตลอดจิ้มตลอดจิ้มตลอดลูกจิ้มตลอด อย่าสไลด์เลย
อุ้ย
นั่นแหละสงสัยต้องมาอยู่สักเดือนหนึ่งแล้วมั้ง สนุกแน่อย่างนี้นี่สไลด์แน่สไลด์ซะด้วยเป็นไง อ้าวสายฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับผม มี เถียงนาด้วย กระท่อม เดี๋ยวเรามา ตรงนี้กันก่อนนะครับหลบฝนก่อน อันนี้คืออะไรห้องน้ำเหรอครับ อ้าวจริงๆตรงนี้ไม่ใช่กระท่อมนะไม่ใช่เถียงนาแต่เป็นห้องน้ำ
แวะถ่ายรูปเล่นกันหน่อยนะคะ
บรรยากาศนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวง ซึ่งอยู่ในช่วงปักดำได้ไม่นาน ต้นข้าวเริ่มชูยอดเขียวขจี สายฝนที่โปรยปลายลงมาเบาๆ กับทางเดินที่ลื่นและชันลงไปแบบนี้
ต้องมีคนช่วยลุ้นกันเลยทีเดียว ลองดูน่ะก็ได้นี่ลูก ถูกไม่แพงถูกใช่ไหม <laughs> เรายังคงลัดเลาะกันต่อนะครับผมยังไม่จบนะหนทางยังอีกยาวไกลนะครับนี่แล้วเป็นไง เด็กยังสไลด์อยู่เลยมาแล้ว เราก็เดินขนานอยู่กับ นาขั้นบันไดนะครับ ซนออกนอกลูกนอกทางนิดนึง นี่ นะครับนาขั้นบันไดก็คือเป็นการปล่อยน้ำจาก ข้างบนพอน้ำเขาล้นชั้นหนึ่งนี่เขาก็จะมีทางปล่อยมา ให้ลงไปชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปกันต่อครับผม ข้างหน้าเหมือนมีเสียงลำธารที่เราจะต้องข้าม ครับเป็นสะพานข้ามห้วย สวยเชียว เราข้ามห้วยมาเราก็ต้องขึ้นเนิน
ตรงนี้ก็จะเป็น อยู่กาแฟนะคะ
อันนี้กาแฟนี่เม็ดกาแฟ พันธุ์อะไรฮะ อาราบิก้า หนูรู้จักไหมลูกต้นกาแฟนี่ดูเมล็ดกาแฟแต่อันนี้เขาเป็นเมล็ดเขียวอยู่ นะ ไป ความร่มรื่นและความเขียวขจียังมีให้เห็นระหว่างทาง นี่ กาแฟ รักป่านะครับ เดินนะครับ ตามทางชลประทานไปเรื่อยๆ ยาวกันเลยทีเดียว มีข้ามชลประทานอีกแล้วครับ แล้วก็ขึ้นบันได ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาแล้ว โอ้โห ขึ้นได้
แม่ทำไมคุณพ่อชำนาญจัง
เก่ง ว้าว นู่นนะครับ ด้านล่างของเราก็คือบ้านไม้ไผ่ยักษ์ มันเป็นที่พักนะ
รอด้วย
แบบนี้ดีนะครับ ให้เด็กมาผจญภัยหน่อย ปลดปล่อยพลังหน่อย ลองดูวันไหนไม่เคยก็ลองทำลูก โอเคไหม
โอเค
เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวมีข้าวไข่เจียว ทางดีข้างหน้ามีเซเว่น
ฮะ
เดินขึ้นมาแล้ว โอ้โห มีถนนซีเมนต์ด้วย ข้างหน้าของเราก็ กลุ่มแม่บ้านทำอะไร
ผ้าทอมือ
ผ้าทอมือ
แต่ถ้าเป็นกระเป๋านี้เวลาหนึ่งใช้เวลา1 เดือนเนาะ
1 เดือนเลย
ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องขึ้นเป็นเส้นเสร็จแล้วก็มาทอแบบนี้ ทอเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเย็บเป็น
แต่ดอลลาร์เขา
ให้ออกมาเป็นรูปร่างที่เป็นกระเป๋าแบบนี้ก็ นี่นะคะ
อ๋อทอเสร็จก็ต้องมาเย็บใหม่
ค่ะ แล้วก็นำมาเย็บเป็นกระเป๋าให้ออกมาเป็นรูปแบบสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเสื้อต้องใช้เวลานานหน่อยเนาะ นี่นะคะ
อ๋อมีลายหลากหลาย
เรา ค่ะ แล้วก็ต้อง ทำเป็นดอก นี่นะคะ แล้วก็ต้องมาปรับเป็นดอก นี่ค่ะ แต่ละตัวก็จะ ออกแบบไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ผ้าคลุมเตีย ผ้าปูโต๊ะแบบนี้นะคะ
อ๋อมีหลากหลายเลย มีหลากหลายเลยอ๋อถ้าใครชอบผ้าทอมือนี่ผมว่าถูกใจแน่
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้นี่คือวิธีการทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่วิธีการ
อยู่ได้นานค่ะ
สมมุติไม่เป็นเลยผมมาไม่เป็นเลยเนี่ยผมต้องใช้เวลาฝึกประมาณแค่ไหนสัปดาห์หนึ่ง
ประมาณสัก
เป็นไหม หรือเดือนหนึ่ง
สัปดาห์
2 สัปดาห์แบบนี้นะคะ
สัปดาห์หนึ่ง 2 สัปดาห์ก็คือพอเริ่มได้แล้ว
ค่ะ พอเริ่มได้ แต่ถ้าชำนาญนี่ก็
อ่าฮะเป็นปี
เป็นเดือนค่ะ เป็นเดือนแล้วก็ต้องขึ้นลายอีก
เป็นเดือน
อันนี้ถือว่าเป็นแบบธรรมดาเนาะค่ะ
อ๋อ โอเคออกจากผ้าทอมือก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไป แต่ไม่ได้ผ้านะได้เสาวรสมาแทน อ๋อ
มันฟ้ามัน ซิ่งลงเท้า
<laughs> โอเคต่อครับต่ออันหนูได้อะไรอะ
หนูได้เป็นดอกไม้
ดอกไม้ผ้าทอมือเหมือนกันไหม เขาทอไหม
อะโวคาโดเนาะค่ะ
เดินเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับนี่เขา ผู้ที่มาถึงเขาก็จะทิ้งไม้ไว้แล้วไม่เอาไม้ไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไป จุด ที่เป็นขึ้นรถเขาจะพาเรากลับไปที่จุดที่เราสตาร์ท นะครับ ถึงแล้วครับร้านกาแฟ กาแฟที่นี่เขาบอกว่า ไม่ได้ใช้เครื่องใช้มือบดเอาเมล็ดเข้าไป
ค่ะเมล็ดที่นี่แล้วก็นี้หมุนไปเลยค่ะเราหมุนไปเลยค่ะ
ก็ปั่น หมุนสิลูก
หมุนได้เหรอ
หมุนได้จ้า อย่างนั้นแหละ ที่เราบดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ต้องไปฝึกกล้ามเนื้อก่อนฝึกกล้ามเนื้อ นี่ครับ ก็เอาน้ำ กาที่ต้มใบอย่างใหญ่ ไปรินใส่ชา ตรงนี้ที่เป็นร้านกาแฟนะครับก็เป็นจุดรอรถของเราด้วยและรถเราก็มาแล้วมา ขึ้นเลย เขาถามว่าอยากจะนั่งหน้านั่งหลังเลือกแล้วครับนั่งหลัง นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตรง ที่เป็นจุดสตาร์ทของเรานะครับ
เมื่อรถวิ่งผ่านเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ดำเนินไปบนพื้นฐานของความพอเพียงและความเรียบง่าย ส่วนใหญ่ปลูกกาแฟทำสวนดอกไม้ปลูกข้าวจึงไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็นวิวนาขั้นบันไดสวยงามและเรียงตัวเป็นระเบียบแบบนี้
เรากลับมาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะคะ ก็เป็นอันจบทริปเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกผาดอกเสี้ยว
สนุกมากสนุกมากเละเทะกันมอมแมมกันเลยมีทั้งฝนตกมีทั้งโคลนมีทั้งน้ำตกที่มันยิ่งใหญ่กระเด็นมาถือว่าทริปนี้สนุกมากอ่ะโอเคปิดกล้องกันดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยสวัสดี
ย